ตามมาเลยครับ กระเด้ง ตามตามตาม ข้างหน้าก็มีตัว อือหือ อือหือโดนครับอือหือ โดนครับ โอ้โหอยู่ข้างหน้านี้เลย ชะโดอ่างนะครับผม เลอะเทอะหมดเลย อ่ะนี่ครับไซส์ไม่น่าถึงโลนะครับผม ฝั่งนี้มันเลอะนะครับผมนี่ครับกัด ยักยางแก้คันนะครับผม ตัวนี้ใช้สีทองนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นชะโดอ่างนะครับผมเป็นร่องห้วยออกไปนี่นะครับได้ฝนใหม่นะครับผมชะโดดุขึ้นนะครับผม นี่ครับ ฝากผลงานด้วยนะครับยักยางแก้คันครับผมสีทอง สุดยอดมากๆครับ